ลงตัว
ข้างล่าง
ไอ้สัตว์ตายห่าหมดเลยเฮีย
เจอเจอทำไมตายห่าอือหลัง ข้างล่างแม่งเต็มเลยนะ
กินลง
เรียกว่าลั่นเลยด้วย เฮียมันเก็บตัวเลยนี่หว่า
หมดแล้วเฮียลูกกูเหลือห้านัดไอ้สัตว์
แต่ที่กล่องกูดิ
สัตว์ไปดิเฮียเราเฮียอะไร
เดี๋ยวไม่ได้ฆ่ายิโรบ้ากันนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเกินไอ้สัตว์เอ้ยแม่ ไอ้เหี้ยยอม
การลัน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 สัตว์
เหี้ย
เหี้ย ลันสัตว์
ตัดดิเหี้ยรอยเหี้ยแล้ว
ปั๊มมันดิ ลงไปจะคุยเลยนะ คือคือลงไปจะ ดีไม่ตายหาลาวามึงคือสัตว์
เจ็บเจ็บโดดลงล่างแล้วมันโดดลงล่างมันโดดลงล่างแล้ว
ระวังนะมึง โอ้บอลลิติกรวบแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเอาไว้เอาเออ โอ้ยยี่แม่งแผดทองหมดเลยสัตว์ อีกตัวมาแล้วอีกตัวมาแล้วมิลามาแล้วมิลามาแล้ว
โอ้ยเหี้ยทีเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย ที่บาลิติกมันหนีไปแล้วคุย
ไอ้เหี้ยทีเดียวไอ้สัตว์ ถ้ามึงไม่ใช่เกาะแดงแล้วมึงตายไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ย